เบิเกตอนบนเริ่มเลยความตับเน้เนๆพี่น้องตังเตียเจลลุยตับก่อ,อ,อืบะทอขกันาะ ทักทายสบายดีพี่น้องป้องไปเมื่อสุขุสุคนเมื่อนี้หำไง่พาแดกสีพามาก,กินเนาะจุจากการทางหายที่วัดลิปดนเติบเบรกตตอนบันเริ่มเลยคามไง้าก็าดปวได้เนาะเนาะตับเน้นๆพี่น้องคาดวควมไงไปว่า <c oughs> บเบงไกตเจว ในเรื่องในเรื่องแต่การนี่เนาะสามจิบกีบแต่ว่าลวกแล้วหน่อยนึงล่ะเพราะว่าอย่าอย่าอ่อนน้ำดำอย่ออกมือนี้ชิพามากินแบบซาติมิแบบเมืองลาวเลยบางคนก็ถามว่า,วาคือเว้นเฮ็ดคลิปโดนละโบแม่โนโบยาเฮ็ดเนาะเพราะว่าคา,าเฮียนเนี่ยก็บบค่อยได้เฮ็ดและทานไลยที่เข้ามาหาชมเนาะก็ขอฝากกด subscribe กดไลค์ให้เด้อะๆแล้วก่อนอื่นขอไปซอยซิ่นก่อนเนาะ <c oughs> อันเนาะตอนนี้่อยกะถือว่าได้ซอยสิ้นแล้วเนาะแต่เกี่ยมกินเนาะแต่ว่าก่อนจะกินเนาะก็ต้องหาอะไมาแบบลองคอให้แบบกืนง่ายก่อน,นหนึ่งอ,อ้าวอันนี้นึงเออโอ้ยมันบว้ใจไปซ้ำอีกแล้ว เอาะนะเพื่อสุขภาพและทรงผมบะทอกะนะันอ่ะอาเขาตื่นกันตับนี่กันเนาะลุยตับก็ ผัดคอแท้ๆแ,แล้วนี่เอามโอ้เว้ยมากินตัวเนี่ยกูว่าคักละกูว่าเป็นปน้ำบริสกินตัวเพราะว่า ขาโอ้ขามเลยตอนนี้เกิดเต็มปากเลย,เลย <laughs> อาอิ้นต่อกโอ้ยง่พดเว,ว้ยกิ่นมืดดีว่อย่างสิบ้วเข้าปากนี่ปากน้นอยฮืมฮืมกบออก <laughs> à, ôi nhảm một hạt cười rồi. <laughs> Ô งาาวพรดง่ายพูดไยพอถึงตับอ๋อง่ายพูดไปอู้ย์ยำกับโบคาขอสดวแล้วก็ <c oughs> เพื่อให้ความเข้มข้น มีลูกลืมลูกมีเมียลืม,มเมียหมดละโอเ้เพชรไดใจเว้ ขอเป็นสดเจ้าบาทก็มากความเข้มข้นเข้าขมครับโอ้ขึ้นดังครับ thôi xuất nhỏ lên muốn mềm ngon ăn hết Mình nên tập mình đi, bởi vì soi tập lại coi แต่ซอยแต่ละแต่ละคำนะเกกลือป่าก็ สามกิบลิปโอ้โหจะจะเป็นวินความแซ่บขอหย่ายกันแล้วตอนไงพวก เหลือปากปากน้อยๆนี <bullied songs> ่หุ <practiced clapping> ้มบ่มดกับบ่ไดน้อยละเบิ่งแต่ตอนลูกหน้าซอย อาเดี๋ยวป่ะาะตอนนี้ก็เล่มุ้งึอิม่มล้วแกข้าวกะ เสบีบคะนะอขนาดเอาละเนาะสำหรับคลิปนี้อีพี่นี่ก็ถือว่าจะขอสซีซูซาม,มินเนาะเพราะว่าก็งางหูเว่าอิ่มแห้งหลายแล้วกินกะักินบ่มเบิร์ดแล้วดิอ๋ <c oughs> อไอ้น้ำตากิน <c oughs> ล่อเส่สองจอกเลยว่าน้ำตาแตกเลยไหม ถ้าว่าฮักกันมากกันเนาะก็อย่าลืมสับสไขค์กดไลค์ให้หนเด้อเพราะว่าเพื่อเป็นการตงแจในการที่คลิปต่อไปเนาะและการที่คอจบเพียงเท่านี้แนละเนาะ,นะสบายดี